ฝั่งตรงข้ามก็เป็นลานแคมปิ้งนะครับลานกางเต็นท์ ครับฝั่งนู้นนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่า ชื่ออะไรนะครับข้างๆแม่น้ำริมคลองเนี่ย ของเมืองคองเขานะครับติดกับสะพาน สะพานมิตรภาพเมืองคองนะครับ เขาก็มีจุดบริการสำหรับสายแคมปิ้งอยู่ ตอนนั้นก็มีมา กางอยู่สองสามเต็นท์นะครับแล้วก็มีรถนอนคันหนึ่ง นะครับสำหรับนอนบนรถคันหนึ่ง ฝั่งโน้นก็จะมีห้องน้ำไว้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ สายแคมปิ้ง ที่เมืองคองครับ ตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านของเมืองคองเขาครับอันนี้มา ที่เมืองคอง อำเภอเชียงดาวครับเชียงใหม่วันที่ ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ มาเที่ยวมาทัวร์ที่เมืองคองครับวันนี้ก็เลยเก็บภาพสวยๆรีวิว แม่น้ำเมืองคองหรือว่าคลองน้ำเมืองคองให้ดูนะครับก็จะมีน้ำไหล ทั้งปีครับแม่น้ำไหลทั้งปีนะครับ ประมาณนั้นจะไหลทะลุผ่านไป ลึกลงไปข้างหน้าก็จะไปเจอกับสะพานมิตรภาพของเมืองคองนะครับตอนนี้ก็ มาดูอยู่ ด้านบนนะครับก็เลยมาประมาณสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรนะครับ ก็เลยมาดูต้นน้ำซะหน่อยว่ามาอย่างไงนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ควายของชาวบ้านนะครับกำลังจะ เข้าคอกแล้วนะ หลังจากไปเลี้ยงมา บนเขาบนเนิน มืดค่ำก็จะเข้าคอกแล้วนะครับก็คงประมาณนั้นนะครับ วิถีชีวิตชาวบ้านครับ อยู่แบบเรียบง่าย นะครับ อยู่แบบเรียบง่ายแบบกันเองแบบ เงียบเงียบสงบตามแบบธรรมชาติครับอยู่กับธรรมชาติตามแบบธรรมชาติ วิถีชีวิตชนบทเรียบง่ายนะครับ ก็คงประมาณนั้นครับเมืองคองครับ อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ ตอนนี้แวะมา บ้านนอกคอกควายครับ เยี่ยมชมเก็บภาพซะหน่อยนะครับ บริเวณนี้ก็ทางเข้ามานะครับติดต่อห้องพักก็บริเวณนี้นะครับ ประมาณนั้นก็แวะมาเยี่ยมมาชม บ้านนอกคอกควายซะหน่อย บ้านนอกคอกควาย อืม อืมมีคลองน้ำเล็กๆเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างนะครับ
เอาน้ำไหม น้ำแข็งมะนาวสนใจไหมมะพร้าวปั่น
สนใจสนใจ สนใจอยู่
ดีว่าตรงนี้น้ำไหลลงมาตลอดเนาะเขาอยู่เนาะเขาเห็ดท่อหน้าไว้ค่ะ
ตรงนี้ปลารดป่ะบ้างดิ
ก็หล่นบนมาโชว์ให้เจ้าเห็นหรอกคุณมันต้องไปโกยเอาในขีดตมคุณ
อืม อืมยี่นั้นพักที่ที่เขาออกรายการเขาพักแล้วคนนี้
อ๋อที่บอกว่าสามพันหาอย่างที่บอกว่าน่ะ
แนน ตอนนี้มารีวิวนี่แหละ
เขาเขาก็แค่สะพานย่างไปกันบ้านย่าง
บ้านนอกคอกควายคนนี้หลังเทิงคนนี้นะ เพื่อนหลังเทิงเหมือนนี้นั่นห้องพัก โอ้ วิวโอเคครับบ้านนอกคอกควาย
ควายอยู่ตรงนี้
โอ้สวยงามครับสวยงาม แนะนำนะครับท่านใดที่มาก็บ้านนอกคอกควายเนี่ยก็ โอ้ยถือว่าโอเคครับ วิวทิวทัศน์สวยงามเลยบ้านนอกคอกควายนะครับ ลงมาก็มีสระน้ำมีร้าน กาแฟกาแฟนะครับเครื่องดื่ม สูงขึ้นไปก็เป็นห้องพัก ราคาก็เข้าไปจองในเพจ Facebook ได้เลยครับ
ดูดี นั่งข้าง ระเบียงลงมา
เข้าไปจองในเพจ Facebook ได้เลยครับ ตอนนี้หลังฤดูการเก็บเกี่ยวก็ ฟางข้าวครับ มีสังฟางข้าว เออ บรรยากาศดีมากครับ ล้อมรอบด้วย หุบเขาข้างบนนู้นนะครับ อืม บ้านนอกฮอกควายนะครับ ชื่อ โฮมสเตย์เขาครับ ท่านใดที่จะมาเที่ยวมาแวะเมืองคองก็ตรงนี้ก็โอ้ยโอเคครับ ถ้ามาตรงนี้ก็โอเค ดูวิวโดยรวมแล้วโอเคสุดยอดเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นฤดูกาล <coughs> หลังการเก็บเกี่ยว ก็เลยเหลือแต่ซังข้าวเหลือตอฟางข้าว เอาไว้ให้เยี่ยมชมครับมันจะออกเหลืองๆแล้ว อาจจะดูไม่สดชื่นแค่นั้นเองนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคเลยครับ บ้านนอกคอกควายนะครับ เขาก็จะมีสะพานไม้ไผ่ให้เราเดินมาที่พักแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ การออกแบบก็โอเคฝั่งโน้นก็เป็นที่พักของเขานะครับ สนใจติดต่อ จองที่พักมาได้เลย ทางเพจ Facebook เข้าไปได้เลยนะครับราคาก็ ดูตามนั้นได้เลยวันนี้สัญจรทัวร์แวะมาที่เมืองคอง ก็เลยแวะมาเยือนมาเยี่ยมชมซะหน่อยนะครับ มาเยี่ยมชมของเขาซะหน่อยรีวิวของเขาซะหน่อยนะครับ อืม อันนี้ระฆังนะครับเนี่ย หรือว่ากระดิ่งสำหรับเอาไว้แขวน คอให้วัวให้ควายนะครับ จะได้รู้ว่ามันเดินอยู่โซนไหนนะครับเนี่ย ประมาณนั้นนะครับโอ้โหก็ถือว่าโอเคเลยครับวิวทิวทัศน์ อันนี้เขาน้ำเข้าแล้วน่าจะทำนาอีกรอบหนึ่งไม่แน่ใจนะครับตอนนี้ น้ำจากเขาลงมาเนี่ยมันมีน้ำอยู่ ก็ไม่แน่ก็อาจจะทำนาสองรอบก็ได้นะครับเนี่ย เพราะของเขามีน้ำหล่อเลี้ยงตลอดทั้งปีครับ ถ้าจะทำนาก็ เอาน้ำ เบี่ยงน้ำเข้ามา ก็ไถกบสั่งสั่งข้าวครับไถกบ ก็ย่ำให้เลนก็เป็นนาหวานได้อีกปีหนึ่งนะครับเป็นนาปังอ่ะครับ ได้อีกรอบหนึ่ง เพราะนาปีเขาเก็บเกี่ยวไปแล้ว ก็คงทำนาปังได้อีกรอบหนึ่งแต่ก็โดยรวมก็โอเคครับสุดยอด วิวโดยรอบโดยรวมก็โอ้โห บ้านนอกคอกควายครับ บ้านนอกคอกควายถือว่าก็โอ้สุดยอด ขนาดดู มีแต่สังข้าวก็ยังว่าโอเคเลยครับถ้าดู ถ้ามาตรงฤดู ข้าวเขียวขจีนี่ก็โอ้โห ถือว่าโอ้วิวเขาเนี่ย วิวเขาเนี่ยก็จะสุดยอดเลยนะครับเนี่ย ก็เลยแวะมา รีวิวซะหน่อยนะครับวันนี้ พอดีไม่ได้จองที่พักตรงนี้ไว้นะครับ ไปจองตรงเมืองคองโฮมสเตย์ไว้ ก็เลยแวะมารีวิวแถว บ้านนอกคอกควายเนี่ยนะครับ ทางนู้นก็เป็นของเขานะครับทางนู้นก็เป็นของเขา ที่พักหลายจุดหลายหลังนะครับ สุดยอด ดูโดยรวมก็โอ้โหสุดยอดครับ แต่ถ้าจะให้แจ๋วจริงๆก็เป็น ก่อนการเก็บเกี่ยวครับ จะสุดยอดมาก จะเป็นช่วงข้าวเขียวข้าวออกรวง ก็จะสุดยอดมากเลยนะครับ สนใจก็จับจองที่พักตามเพจ Facebook ของบ้านนอกคอกควายนะครับวันนี้มารีวิวสัญจรทัวร์ มาแวะมารีวิวก็ประมาณนั้นครับสัญจรทัวร์วันนี้ว่า เยี่ยมมาทัวร์แถวเมืองคองนะครับวันที่ยี่สิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับประมาณนั้นนะครับ บริเวณบ้าน นอกคอกควายนะครับ สัญจรทัวร์ครับแวะมาเที่ยวมาทัวร์นะครับวันนี้อยู่ตรงบ้านนอกคอกควายนะครับ อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทาง สัญจรทัวร์ได้นะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับท่านใดที่เข้ามาเยี่ยมมาชมใน ช่องของเราก็จะได้มีข้อมูลนะครับสำหรับการท่องเที่ยว ว่าจะแพะตรงไหนจะวักจะแพะตรงไหน จะพักตรงไหนจะแวะตรงไหนประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้เป็นอีกที่หนึ่งถ้ามาเมืองคองก็แนะนำครับ บ้านนอกคอกควายนะครับ สนใจก็จองเข้ามานะครับทางเพจ Facebook ของเขานะครับ วันนี้สัญจรทัวร์เข้ามาทัวร์ที่เมืองคองก็เลยแวะมารีวิวให้เขานะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วย จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ทั้งเก่าและใหม่ ท่านที่มาชมช่องของเราก็จะได้มีข้อมูลไว้ในใจ เวลามาเที่ยวก็จะได้ มีข้อมูลนะครับเป็นพื้นฐานไว้ในใจก็คงประมาณนั้นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ทางช่องด้วยเพื่อจะได้เป็น กำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ สำหรับวันนี้วันที่ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ น้ำแก้วหนึ่ง เอาน้ำอะไรดีแก้วหนึ่ง
เดินกลับเลย คูเปอร์ได้แล้ว
ตรงนั้นเขาจะทำนาอีกรอบหนึ่งเขาลังหวาดก้าน่ะ ใช่ พอน้ำเข้านาแล้วเนี่ยเดี๋ยวไถกลบอีกรอบหนึ่ง
เรียกว่าบ่เต็มแล้วนี่เต็มแล้วรีสอร์ทเลย
ไม่ว่าง เต็มตลอด
เออ
เต็มตลอดนะครับ
เต็มแต่แค่เดือนหอดเดือนเลยนะ
ที่นี่จะเต็มตลอดนะครับ ถ้า walk in เข้ามานี่ไม่มีนะครับ walk in เข้ามานี่จะไม่ได้นะครับ ต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ
โอ้เต็มหมดแล้ว
คือจะ walk in ไม่ได้ต้องจองล่วงหน้าเท่านั้น walk in นี่หมดหวังเลย
ถ้า walk in ก็นนแถวนนน่ะเมืองคอง
อืม
พอใช้พันแปด
เนี่ยพันแปด
อันนั้นสามพันห้า
ไหน
อันนี้แบบแบบนี้เท่าไหร่เนี่ย
แบบนี้ไม่รู้ไม่ได้
เป็นไม้ไผ่เนี่ย ถามเขาขอบ่ได้เบิ่งแบบ
ตรงนั้นพันแปดพันแปด ตรงไหนสามพันห้า
อืม
ด้านหลังนู่น
โอ้หลังใหญ่นู้นสามพันห้า
เป็นหลังๆไปใช่ไหมเนี่ยเขาขายเป็นหลังใช่ไหม
หลังใหญ่นู้นนะครับ สามพันห้า
เป็นหลัง เออถ้าถ้าอย่างเรามาหลังนี้ก็ได้เนี่ยพันแปดอยู่ได้สองสี่คนเนี่ยมันมีสองห้อง
นะครับ ใช่
สองห้อง
ใช่ใช่ใช่พันแปด แล้วข้างบนนั้นเท่าไหร่นั่น
หลังใหญ่นู่น
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่ได้ถาม
ก็ สั่งจอง
ไม่พ่อยุนไม่ต้องอยู่หรอกมันสูงมันเดินขึ้นบันไดยาก
จอง ทางเพจ Facebook ได้นะครับนุ่น
แต่กลางคืนมันก็ว่าประมาณสิบองศาขึ้นหนาว
วันนี้ก็เต็มนะครับวันนี้
สิบองศาโอ้เย็นหนาว
วันนี้เต็มเต็มทุกวันไม่มีห้องว่าง
อาบน้ำไม่ได้เลยละ
ถ้า walk in ไม่มี
ก็ใช้ที่แถวนี้เป็นโฉนดเลย
เออโฉนดที่ดิน
เขาบอกว่าเป็นเต็มทุกวันนะครับไม่มีห้องว่างถ้าจะ walk in เนี่ยไม่ไม่ไม่ว่างนะครับ ต้องสั่งจอง จองมาทางเพจ Facebook ของเขานะครับตอนนี้เขากำลังจะทำนาอีกรอบหนึ่งเนี่ย นี่คือก้าข้าวนะครับ ต้นกล้าของข้าว กำลังเอาน้ำเข้า
เพราะว่ามันจะกลายเป็นรีสอร์ทเป็นธุรกิจ
ก็คงประมาณนั้น
เขาเขาเฮ็ดนาเฮ็ดทับกิน
ถ้าจะไปเฮ็ดเขาก็เฮ็ดได้
บ้านบ้านนอก
<laughs>